เรียนออนไลน์กับโรงเรียนความรู้เป็นหนึ่ง ตามแนวความรู้เป็นหนึ่งโมเดล ภาคเรียนที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่ง ระดับชั้นม สาม วิชาประวัติศาสตร์ เรื่อง วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ คลิปนี้ใช้คู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ของอักษรเจริญทัศน์ครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิชาประวัติศาสตร์ม สาม กันก่อนนะครับ ประวัติศาสตร์ม สาม เทอมนี้เรียนกับคุณครูนัทนะครับ ในเทอมนี้เราจะเรียนกันกับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ ของอักษรเจริญทัศน์เล่มนี้เลย แล้วเรายังมีหนังสืออีกที่แจกไปอีกหนึ่งเล่มนะครับ นั่นก็คือแบบวัดแล้วก็บันทึกผลการเรียนรู้นะครับ คุณครูเอาไว้เป็นแบบฝึกหัดแล้วก็เอาไว้วัดนะครับ ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถเรียนได้และรู้เรื่องมากแค่ไหนนะ สองเล่มนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทอมนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ ในเทอมนี้นะครับ เปิดหนังสือมาหน้าสารบัญเลยครับ เทอมนี้เราจะเรียนกันที่เรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยแรก แล้วเราก็จะกระโดดมาที่หน่วยที่หกครับ ภูมิภาคของโลกกับการกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ เรื่องของความขัดแย้งและความร่วมมือของโลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน ในเทอมหน้าเราก็จะเรียนหน่วยที่เหลือนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ของไทยทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ ช่วงนะ ในช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์เรื่องราว เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ช่วงที่สอง ข้อจำกัดของการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ สาม ความสำคัญของการวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ แล้ว สี่ ก็คือ กรณีตัวอย่างในการศึกษาเรื่องราวหรือเหตุการณ์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะ เรามารู้จักกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ ทบทวน เราเรียนกันมามากเลย คุณครูสอนเด็กๆมาด้วยตอนม หนึ่ง จำได้ไหม มาดูครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกก็คือการกำหนดหัวเรื่องที่เราจะศึกษา หรือเรื่องที่เราต้องการรู้ นะ เพราะถ้าเราไม่มีหัวเรื่อง เราก็ไปหาหลักฐานต่อไม่ได้แน่นอนเนาะ เราจึงต้องกำหนดหัวเรื่องให้ชัดเจนว่าเราสนใจเรื่องอะไรนะครับ ขั้นตอนที่สอง เมื่อเรามีหัวเรื่องเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีการรวบรวมหลักฐาน ซึ่งการรวบรวมหลักฐานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง ซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนอีกทีนะครับ ในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมีสอนกันด้วยเรื่องหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง แยกยังไงนะ มาดูขั้นที่สามนะครับ ก็คือขั้นของการประเมินคุณค่าของหลักฐาน การประเมินคุณค่าก็คือการประเมินว่าหลักฐานที่เด็กๆได้รวบรวมมาเนี่ย มันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับ มีแหล่งข้อมูลที่ชัดเจนมากแค่ไหนนะครับ เราก็จะเลือกข้อมูลที่ เอ่อ ดูมีความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ สามารถพิสูจน์ได้นั่นเอง มีหลักฐานไว้ให้เราดูนะครับ แล้วก็เอามาประเมินเนาะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ แล้วก็การจัดหมวดหมู่นะครับ ก็คือการนำข้อเท็จจริงที่เด็กๆได้ไปรวบรวมแล้วก็ประเมินหลักฐานมาเนี่ย นำมาจัดหมวดหมู่นะครับ นำมาวิเคราะห์อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่เราจะนำไปสู่ขั้นตอนที่ห้า ก็คือขั้นตอนสุดท้าย เหมือนกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์เลยนะ ก็คือการของวิธีของการนำเสนอนะครับ การเรียบเรียงการนำเสนอนะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่เด็กๆสงสัยในขั้นแรกให้กระจ่างมากขึ้น เป็นการนำเสนอออกสู่โลกภายนอกด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์เรื่องราวกันบ้างนะครับ การวิเคราะห์เรื่องราวเนี่ยอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ครับ ขั้นที่สี่เนาะ ก็คือการวิเคราะห์การสังเคราะห์ร่วมเรื่องราวนะครับ ข้อมูลที่ได้มาเนาะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้มีความสอดคล้อง หรือว่ามีความขัดแย้งกันอย่างไรนะครับ ข้อมูลไหนเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ ข้อมูลไหนที่มีความน่าเชื่อถือ มีความน่าจะเอามาใช้ได้บ้างนะ ก็จะต้องเด็กๆก็จะต้องมาแยกแยะเนาะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์อีกทีนึงอยู่ดี ซึ่งเราจะต้องมีจุดมุ่งหมายครับ ซึ่งคุณครูจะพาเด็กๆมาดูจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์แล้วก็การสังเคราะห์เรื่องราวนะ อันแรกเลยก็คือการแยกแยะข้อมูลครับ ทั้งที่เป็นข้อเท็จจริง ความเห็น หรือว่าอธิบายเรื่องราวนะครับ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ว่ามีอย่างไรบ้างนะ อันที่สอง รวบรวมข้อมูลครับ อันแรกแยกแยะ อันที่สองมารวบรวมกันบ้าง ทั้งที่เป็นข้อเท็จจริง ความเห็น คำอธิบายนะครับ ให้เป็นหมวดหมู่นะครับ เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อที่จะได้ประเมินข้อเท็จจริงในกลุ่มใดนั้นนะครับ ว่ากลุ่มไหนของใครเนี่ยน่าเชื่อถือมากกว่ากัน เพราะอะไรนะครับ ข้อมูลจากเอกสารนะครับ ที่เป็นเอกสารเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานชั้นต้นเนาะ เรื่องราวเนี่ยอาจจะไม่ประติดประต่อกันนะครับ ผู้ใช้ข้อมูลก็อาจจะต้องมานั่งแยกแยะอีกทีนึงเนาะว่าข้อมูลไหนเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลกัน อันที่สามนะครับก็คือหาความหมายของข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลจากเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานชั้นต้นเนี่ยว่ามีความหมายอย่างไรนะครับ เช่น การเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ของรัชกาลที่ห้านะครับ โดยทั่วไปใช้คำว่าเสด็จประพาส ซึ่งเสด็จประพาสเนี่ยตามหลักภาษาไทยแล้วเนี่ยมักจะแปลว่าเที่ยว แต่เมื่อศึกษาข้อมูลนะครับ โดยพระราชหัตถเลขา พระราชโทรเลขในเรื่องนี้สังเกตดีๆแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเสด็จไปเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการรักษาเอกราชของชาตินะครับ โดยแสวงหาพันธมิตรและก็เจรจากับผู้นำที่จะมาคุกคามไทยนะครับ เป็นสำคัญ เนาะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยจะมีความสำคัญรองลงมานะครับ เด็กๆก็ต้องมานั่งสังเกตความหมายอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือสรุปความเข้าใจของตัวเองนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยมีความเห็นมีความเชื่ออย่างไรนะครับ เพราะอะไรกับข้อมูลที่ได้รับการวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์แล้วก็จัดหมวดหมู่มาแล้วเนี่ยนะครับ ว่าเด็กๆเนี่ย สรุปความเข้าใจได้อย่างไรนะครับ การวิเคราะห์กับการสังเคราะห์ต่างกันยังไงครับ อ่ะมาดูการวิเคราะห์กับการสังเคราะห์เนี่ยมันอยู่ในขั้นที่สี่เนาะของวิธีการทางประวัติศาสตร์แต่เด็กๆรู้ความหมายของมันไหมครับว่ามันต่างกันยังไง ในกระบวนการคิดนะครับ การวิเคราะห์เนี่ยจะหมายถึงการแยกนะการแยกแยกมันออกมา เช่นคุณบอกว่า จำนวนคู่นะเด็กๆก็ต้องวิเคราะห์ออกมาได้เลยว่าจำนวนคู่มีอะไรบ้างล่ะ เอ่อศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ ถูกไหมแบบนี้เรียกจำนวนคู่เป็นการวิเคราะห์เป็นการแยกออกมาจากเรื่องที่ครูบอกก็คือจำนวนคู่ แล้วมันตรงข้ามกับการสังเคราะห์นะครับ การสังเคราะห์คือการรวม เช่นคุณครูบอกว่า คุณครูให้มาว่า สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด แบบนี้คุณครูให้ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า นะให้มาเท่านี้ดีกว่า คุณครูถามว่าให้เด็กๆสังเคราะห์เนี่ย จัดหมวดหมู่สังเคราะห์คือการรวมกลุ่ม รวมกลุ่มออกมาได้เป็นอะไรครับ จำนวนเฉพาะถูกไหมครับจำนวนเฉพาะประกอบด้วยอะไรบ้าง สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า ที่เด็กๆเคยเรียนไปเนาะถูกไหมฉะนั้นครับการวิเคราะห์คือการแยก การสังเคราะห์คือการรวมกลุ่มนะครับอ่าไม่งงแล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะครับ เด็กๆครับเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาตอนนี้เลยนะครับไปหยิบเลย มาเรามาทำงานกันเด็กๆงานนี้นะเป็นงานที่หนึ่งคุณครูให้เป็นงานที่หนึ่งนะครับ เขียนไว้ด้วยงานที่หนึ่งจากหนังสือแบบวัดเนาะหน้าที่สามเด็กๆเปิดไปหน้าที่สามแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันมาดูมาดูโจทย์ก่อนนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วก็ทำเครื่องหมายติ๊กถูกลงในช่องของการวิเคราะห์หรือการสังเคราะห์ตามวิธีการทางประวัติศาสตร์ การวิเคราะห์กับการสังเคราะห์ต่างกันยังไง เมื่อกี้คุณครูเพิ่งสอนไป การวิเคราะห์คือ วิเคราะห์คืออะไรครับ วิเคราะห์คือการแยก สังเคราะห์ล่ะ สังเคราะห์คือการ รวม ถูกไหม อ่ะ เรามาทำกัน มาดูครับ ข้อความแรกเขาบอกว่า วินัยพยายามคิดหาสาเหตุที่รัชกาลที่หนึ่ง ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี มาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา สาเหตุ คิดหาสาเหตุ นะ คิดหาสาเหตุของการที่รัชกาลที่หนึ่ง ทรงย้ายราชธานี คิดหาสาเหตุ มีสาเหตุนู่นนี่นั้น เป็นการ วิเคราะห์ ถูกไหมครับ ก็ใส่เข้าไป ข้อที่สอง วินิจประมวลข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้าเพื่อทำความเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับ การปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ห้า ประมวลข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้า แปลว่าเขาไปเอาข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้ามาหลายๆอัน แล้วเขาก็กำลังเอามา หลายๆอันเนี่ย เอามาทำอะไร เอามาประมวลความเข้าใจเนาะ ถูกไหม ฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นการ เป็นการอะไรครับ สังเคราะห์ ไปต่อ วิชิตแยกแยะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จประพาสยุโรปของรัชกาลที่ห้า แยกแยะหลักฐาน แปลว่า แปลว่าอะไร แยกแยะหลักฐาน แปลว่าเอาหลักฐานออกมา แยกออกเป็นส่วนๆ ถูกไหม ฉะนั้นจึงเป็นการ วิเคราะห์ ต่อไป วิชาญจัดแบ่งข้อมูลเกี่ยวกับการทำสนธิสัญญาทางการค้ากับชาติตะวันตกในสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่สี่ เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้ไทยยอมทำสนธิสัญญาแต่ละฉบับ แบ่งข้อมูล แบ่งเป็นการ เป็นการอะไรเอกเอ่ยเด็กๆ แบ่งข้อมูลที่เกี่ยวกับนะครับ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อหาสาเหตุ แบ่งข้อมูลก็คือการรวบรวมข้อมูลออกไปเป็นทีละกลุ่ม ทีละกลุ่ม หรือเราจะเรียกว่าแยกก็ได้ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าเพื่อหาสาเหตุ แปลว่าเขาได้ข้อมูลที่แยกแยกกันมา เขาต้องการเอามาทำอะไร มาแบ่งข้อมูลก็คือการรวมข้อมูลจึงใช้การ สังเคราะห์นะ ถึงจะถูกต้องที่สุด ข้อที่ห้า วิชัยรวบรวมข้อมูลและความเห็นต่างๆของนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของชนชาติไทยในดินแดนไทย รวบรวมนะครับ รวบรวมเข้ามา รวมเข้ามาเป็นกลุ่มเดียวเรียกว่าการ การสังเคราะห์เนาะ ไปต่อ ธิดาแบ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดสงครามเก้าทัพระหว่างไทยกับพม่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งออกเป็นประเด็นต่างๆ แปลว่ามีปัจจัยอยู่แล้วจึงเอามาแบ่งออกเป็น ประเด็นแบ่งเนาะเอามาแบ่ง ก็เป็นการวิเคราะห์ถูกไหม ไปต่อ ราตรีนำข้อมูลที่เพื่อนให้ในชั้นเรียน อภิปรายเกี่ยวกับเหตุการณ์รศร้อยสิบสอง มาประมวลเข้ากัน ขอโทษครับ มาประมวลเข้าด้วยกันเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน ก็คือการนำข้อมูลที่อธิที่อภิปรายมาเนี่ย นะครับ เอามารวบรวมเนาะเข้าด้วยกันนะครับ เอามารวบรวมเข้าด้วยกันเรียกว่าการ สังเคราะห์ ไปต่อ เอกชัยพยายามแยกแยะข้อมูลเกี่ยวกับ สาเหตุที่ทำให้ชาวจีนอพยพเข้ามาในเมืองไทยช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะ พยายามแยกแยะนี่ไงแยกแยะข้อมูลนะครับ แยกแยะข้อมูลใช้การ วิเคราะห์ ไปต่อพงขอโทษครับพงเทพและเพื่อนในกลุ่มช่วยกันคิดและแยกปัจจัยสำคัญที่ทำให้กรุงรัตนโกสินทร์มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าขายในสมัยรัชกาลที่สาม ช่วยกันคิดและแยกปัจจัย ดูแยกปัจจัยนะ เป็นการ วิเคราะห์นะครับ ไปข้อสุดท้าย ดวงดาวรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการทำสนธิสัญญาทางการค้าในสมัยรัตนโกสินทร์เพื่อจัดทำเป็นรายงานส่งครูผู้สอน อันนี้เป็นการชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการ รวบรวมเห็นไหมนี่ตรงนี้รวบรวมนะ ก็จึงเป็นการ สังเคราะห์นะครับ อ่ะโอเคเด็กๆทำได้ตามนี้กันถูกไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อนะ อ่ะต่อไปเรามาดูข้อจำกัดของเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์กันนะครับ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับทั้งที่เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดนะครับหรือความไม่สมบูรณ์ด้วยกันทั้งสิ้นนะ ก็จึงจำเป็นที่จะต้องมีการมาวิเคราะห์นะครับเรื่องราวนั้นๆต่อนะเพื่อให้ได้ความจริงมากที่สุด มาดูข้อจำกัดข้อแรกครับก็คือเหตุการณ์ที่มีหลักฐานเกี่ยวข้องเนี่ยน้อยนะครับก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะครับจะมีหลักฐานเนี่ยน้อยมากซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลนะครับก็เหตุผลก็จะมีประมาณว่า เหตุการณ์ล่วงเลยมานานมากแล้วนะครับก็เช่นเหตุการณ์เมื่อร้อยกว่าปีพันพันปีอย่างเงี้ยสืบค้นเรื่องราวหลักฐานเนี่ยยากมากนะครับ อันที่สองก็คือ หลักฐานถูกทำลายด้วยสาเหตุต่างๆ ด้วยสาเหตุอะไรล่ะก็เช่นสงครามการรบการไฟไหม้นะครับ เอ่อมีอะไรอีกน้ำท่วมเนาะการเก็บรักษาไม่ดีสูญหายอะไรแบบเนี้ย อันที่สามนะครับก็คือ ไม่นิยมจดบันทึกด้วยสาเหตุต่างๆอีกละก็เช่นวัสดุที่จดบันทึกหายากไม่มีความรู้เรื่องภาษากันบ้างนะครับรวมไปถึงการที่คนสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยชอบจดบันทึกเรื่องราวอะไรมากนัก นะ เพราะว่าใช้การเล่ากันปากต่อปากมากกว่าเนาะการที่มีหลักฐานน้อยเนี่ยเราก็เลยต้องมาพยายามคิดแล้วก็วิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ได้มาจากหลักฐานอย่างเดียวนะเราจะต้องมีอย่างอื่นมาประกอบความรู้ด้วยเช่น ความรู้ทางโบราณคดี ธรณีวิทยา มนุษยวิทยานะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มีความถูกต้องหรือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดเด็กๆเจอคำอะไรที่ผิดแปลกไปไหมครับ ธรณีวิทยาเด็กๆรู้จักความหมายที่แท้จริงของมันไหม ธรณีวิทยานะครับก็คือการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาทางกายภาพนะครับของโครงสร้างโลกนะคนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่ามันวิชาเกี่ยวกับหินวิชาเกี่ยวกับแร่เท่านั้นนะแต่ความจริงแล้วธรณีวิทยาเนี่ยมันมีเนื้อหาที่กว้างมากๆเลยนะ โดยมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับวิชาต่างๆเช่นวิชาชีววิทยาเนาะก็จะเกี่ยวกับการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ซากดึกดำบรรพ์เด็กๆเคยเรียนแล้วนะ วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตการกำเนิดทรัพยากรธรรมชาตินะครับ หรือว่าทางสาขาเคมีเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ ส่วนประกอบทางเคมีของหินแล้วก็แร่เป็นต้นนะ กับอีกคำหนึ่งที่เด็กเพิ่งเจอไปเมื่อกี้เลยก็คือมนุษยวิทยานะครับมนุษยวิทยาเนี่ยคือการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์ในฐานะสมาชิกของสังคมนะครับจุดเน้นทางมนุษยวิทยานะครับก็คือ วัฒนธรรม หรือว่าวิถีชีวิตนะครับ รวมไปถึงวัตถุความคิดจิตวิญญาณของมนุษย์ด้วยนะ โดยจะแบ่งออกเป็นสาขาหลายๆสาขานะครับ เหมือนกันเลยก็เช่น มนุษยวิทยาวัฒนธรรมนะ ศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรม มนุษยวิทยากายภาพ มนุษยวิทยาภาษาศาสตร์ เป็นต้นนะครับ อ่ะ มาดูอันที่สองครับ เหตุผลที่สองที่ทำให้เป็นข้อจำกัดก็คือ เหตุการณ์ที่มีหลักฐานเกี่ยวข้องเนี่ยมากจนเกินไป ข้อดีก็คือทำให้มีข้อคิดที่หลากหลายนะครับ มีหลายแง่มุมให้ศึกษาได้ แต่บางทีมีหลักฐานมากเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้สรุปเรื่องนั้นออกมาได้ยากกว่าเดิมนะครับ อันที่สามก็คือเหตุการณ์ที่มีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายนะครับ มีเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์หลายอย่างมากเลย ที่มีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายก็คือตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปนะครับ เช่นเหตุการณ์ของ อืม การรบนะระหว่างพม่ากับจีนนะ อะไรแบบนี้เราก็มีเหตุการณ์หลายฝ่ายนะ ก็เขียนจดบันทึกไว้ไม่เหมือนกันเนาะ มาดูตัวอย่างกันครับ อันนี้เขายกตัวอย่างถึง เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ห้า มาดู เขายกตัวอย่างถึง เมื่อฝรั่งเศสคุกคามไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตอนแรกนะครับ ไทยหวังพึ่งอังกฤษเพื่อต่อต้านฝรั่งเศสนะ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยมีผลประโยชน์ในไทยมากกว่าชาติตะวันตกชาติอื่นๆเลย แต่เมื่ออังกฤษทราบข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสนะ ว่าจะไม่กระทบผลประโยชน์ของอังกฤษ อังกฤษจึงสนับสนุนไทย ให้ยอมรับข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงหาพันธมิตรใหม่ก็คือรัสเซียเพื่อให้สนับสนุนไทยนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูความรู้กันบ้าง รัสเซียนะคะเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อไทยเป็นเวลานานมากเลย เพราะว่าสามารถถ่วงอำนาจของหลายๆมหาอำนาจได้ในตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะฝรั่งเศสที่กำลังคุกคามไทยในสมัยนั้นนะครับ เมื่อรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสรัสเซียระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย พระองค์จึงทรงเจรจากับซาร์นิโคลัสที่สองนะครับ เกี่ยวกับความมั่นคงแล้วก็เอกราชของชาติไทย ซึ่งซาร์นิโคลัสที่สองนะครับ ก็ทรงรับรองเอกราชของชาติไทยไว้นะ สี่ นะครับ เหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมีความหมายต่อปัจจุบันอย่างไร เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะต้องมีผลกระทบแล้วก็มีผลเชื่อมโยงมาจนถึงปัจจุบัน เราจึงควรวิเคราะห์นะครับว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยมีข้อคิดแล้วก็เป็นบทเรียนแก่ปัจจุบันอย่างไรบ้าง ซึ่งจะทำให้การเรียนประวัติศาสตร์มีคุณค่ามากขึ้นนะครับ การที่มีความหมายต่อปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องนำเรื่องราวในประวัติศาสตร์นี่แหละมาปรับใช้นะครับ ให้เข้ากับปัจจุบันให้ได้นะ เข้าสู่ช่วงที่สาม ความสำคัญของการวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้เรามาดูความสำคัญนะครับว่ามันสำคัญยังไง อันแรกนะครับ มันจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น เพราะเด็กๆเนี่ยจะได้ เอ่อศึกษาข้อมูลนะครับในหลายๆด้านนะ เช่นในยุคจักรวรรดินิยมนะครับ เหตุใดที่ทำให้ไทยรักษาเอกราชไว้ได้เมื่อเทียบกับหลายๆประเทศรอบข้างนะครับ บางคนก็จะอธิบายว่าเพราะไทยโชคดี คำอธิบายอย่างนี้นะครับ ไม่ปรากฏแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าอาศัยแต่โชคนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงล่ะเนาะ หากนักเรียนวิเคราะห์ดีๆแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวกับผู้นำนั่นก็คือพระมหากษัตริย์ ในสมัยนั้นนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำแล้วก็ทรงเป็นประมุขของประเทศด้วย ก็จะเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่สูญเสียเอกราช เด็กๆนะครับ ก็จะพบว่าก็จะมีหลายๆเรื่องนะครับที่แตกต่างกัน แล้วก็ยิ่งพิจารณาไปดีๆนะครับ ถึงพระราชกรณียกิจก็จะพบว่าแตกต่างกันมากขึ้นไปอีกนะ ผู้เรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าได้ความคิดการหาเหตุผลแล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยนะครับ เด็กๆจะเป็นคนที่รอบคอบมากๆเลย ทีนี้เด็กๆจะเจอคำว่ายุคจักรวรรดินิยม เด็กๆรู้ไหมครับว่ายุคจักรวรรดินิยมคืออะไร ยุคจักรวรรดินิยมนะครับ หรือลัทธิจักรวรรดินิยม เป็นแนวคิดความคิดของชาติมหาอำนาจในยุโรปนะครับ ที่จะขยายอำนาจ แล้วก็อิทธิพลของตัวเองเนี่ยเข้ามาครอบครองดินแดนที่ล้าหลัง แล้วก็ด้อยไปด้วยความเจริญในทวีปต่างๆ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจนะครับ มหาอำนาจยุโรปเนี่ยเข้ายึดครองดินแดนของชนชาติต่างๆ ในรูปแบบของการล่าอาณานิคม โดยไทยนะครับได้เผชิญหน้าแล้วก็เผชิญกับภัยทางจักรวรรดินิยมเนี่ยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม แล้วก็เริ่มมารุนแรงในสมัยรัชกาลที่ห้า มาดูความสำคัญข้อที่สองนะครับ ทำให้นักเรียนมีความสามารถในการแยกแยะเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้น เพราะเมื่อเราได้ศึกษานะครับ เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย แล้วเด็กๆจะต้องมาแยกเป็นประเด็นต่างๆออกเป็นสาเหตุนะ เด็กๆก็จะรู้ถึงผลของเหตุการณ์เนี่ยชัดเจนนะครับ เด็กๆก็จะสามารถแยกแยะเหตุการณ์ต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับ นักเรียนจึงต้องพยายามแยกแยะประเด็นดังกล่าวนะครับ ว่าข้อใดน่าจะถูกต้อง โดยมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือมาสนับสนุน เด็กๆจึงจะแยกแยะได้นะครับ ข้อที่สาม ทำให้นักเรียนมีความสามารถในการรวบรวมแล้วก็จัดหมวดหมู่ข้อมูล เพราะเมื่อเด็กๆแยกแยะประเด็นออกแล้วเนี่ยนะ นักเด็กก็จะต้องนำมารวบรวมแล้วก็ค้นคว้าข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ เพื่อที่จะได้มาสรุปความคิดเห็นของตัวเองให้ได้มากขึ้นนะ ข้อที่สี่เลยนะครับทำให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองนะครับ เพราะเมื่อเด็กๆนะครับได้วิเคราะห์สังเคราะห์เรื่องราวต่างๆแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เด็กๆได้ความคิดใหม่นะครับ เกิดขึ้นว่าประเด็นต่างๆเนี่ย มันควรจะเป็นยังไงนะครับ เด็กๆก็จะได้มีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองเลยนะ ว่าเด็กๆจะต้อง คิดอย่างเงี้ย ถ้าเหตุการณ์มันมาแบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งต่อๆไปที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เด็กๆจะได้ฝึกจากตรงนี้ไปด้วยนะ มาถึงช่วงที่สี่นะครับ ตัวอย่างในการศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ อันแรกก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง เด็กๆเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นก่อนนะครับ ว่าอยากจะศึกษาเรื่องใด จากนั้นก็รวบรวมหลักฐานนะครับ เช่น บันทึกของพ่อแม่เนาะ ภาพถ่ายในช่วงขณะนั้น คำบอกเล่านะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์จัดประเด็นในแต่ละเรื่อง สุดท้ายก็คือการเขียนสรุปเรื่องราวของเด็กๆที่ผ่านมานะครับ มาดูต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยเด็กๆก็สามารถรวบรวมหลักฐานของครอบครัวนะครับ เช่นบันทึกเก่า ภาพถ่าย วิดีโอนะครับ แล้วก็เอามารวบรวมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะ สามนะครับ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่น เด็กๆจะต้องเริ่มค้นคว้าเรื่องราวของท้องถิ่นจากหลักฐานต่างๆนะครับ เช่น เอกสารทางราชการ หนังสือพิมพ์ ภาพถ่ายเก่าๆ สัมภาษณ์บุคคล แล้วก็นำมาวิเคราะห์เรียบเรียงเรื่องราวของท้องถิ่น เพื่อให้เป็นแหล่งข้อมูลต่อไปครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เราก็ทำเหมือนกันเลยเลือกหัวข้อ จากนั้นก็ไปรวบรวมหลักฐาน ซึ่งหลักฐานนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภท มาเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองกันนะครับ เรามารู้จักกับหลักฐานชั้นต้นกันนะครับ หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่มาจากเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับ เกิดในสมัยนั้น โดยมีการจดบันทึกไว้หรือว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในสมัยนั้นเลยนะ จึงเรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้น เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าหลักฐานปฐมภูมินะครับ แหล่งรวบรวมที่สำคัญของหลักฐานชั้นต้นนะครับ ก็คือหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งมีเอกสารตัวเขียนในสมุดไทยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บหนังสือเก่าหอหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับ มีเอกสารตัวเขียนตัวพิมพ์ บนกระดาษฝรั่งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามาจนถึงปัจจุบันเลย มีภาพถ่ายเก่าๆ รวมทั้งโบราณสถานเช่น วัดพระราชวัง แล้วก็โบราณวัตถุในพิพิธภัณฑสถานประจำจังหวัดต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาคือหลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆโดยตรงนะครับ โดยมีการเรียบเรียงขึ้นภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะมีหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นโดยอาศัยหลักฐานอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเด็กๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม แต่หลักฐานชั้นต้นนะครับ จะมีความแน่นอนแล้วก็ชัดเจนมากกว่านะครับ หลักฐานชั้นรองก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหลักฐานทุติยภูมิครับ งานที่สามนะครับ ให้เด็กๆอ่านหนังสือเรียนหน้าเจ็ดถึงหน้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งในสองอันนี้นะครับ ทำอันไหนก็ได้ ก็คือแบบวัดกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง หน้าสี่ หรือเด็กๆจะทำแบบวัดกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม หน้าห้า ก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใครจะทำสองอย่าง คุณครูก็ไม่ว่าอะไรนะครับ งานที่สี่ครับ หนังสือแบบวัดกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสี่ หน้าหก อันนี้ไม่ต้องเลือก ต้องทำแน่นอนนะครับ หน้านี้ งานสุดท้ายงานที่ห้า ตอบคำถามประจำหน่วยการเรียนรู้ ทำข้อ หนึ่งถึงห้า นะครับ โจทย์ที่คุณครูขึ้นให้เลยอยู่ในหนังสือหน้า สิบสอง นะ หนังสือเรียนลอกโจทย์แล้วก็ทำลงสมุดทุกข้อนะครับ สรุปงานก็มี ห้า งานตามที่คุณครูขึ้นให้เลยนะครับ ในคลิปนี้เด็กๆได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ แล้วก็การวิเคราะห์ไปเยอะเลย คุณครูหวังว่าเด็กๆน่าจะวิเคราะห์เรื่องราวแล้วก็แยกแยะเรื่องราวต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ